พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดมหากันดายงค์ที่ประเทศพม่า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ประเทศพม่านะคะคุณผู้ชม และวัดมหากันดายงค์ก็เป็นวัดสุดท้ายที่เราจะมาทำบุญกันค่ะ วัดนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดของพม่า เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์และสามเณรศึกษาเล่าเรียนธรรมะและพระไตรปิฎกมากที่สุด ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายมาที่นี่ มาทำบุญแล้วก็มาถ่ายรูป เพราะว่าที่นี่นะคะ ในช่วงเวลาเพลน เป็นเวลา 10 โมงครึ่ง ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรตั้งขบวนเดินเรียงแถว กันเพื่อรับบิณฑบาตอาหารด้วยอาการสำรวม แต่ที่เห็นถนนโล่งๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม เรามาก่อนเวลาค่ะ เพราะว่าช่วงเพลนประมาณ 10 โมงครึ่งเนี้ย เราก็จะต้องรีบเตรียมตัวกลับไปที่สนามบินแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องไปก่อนเวลาสักนิดนึง เผื่อเวลาเดินทาง เผื่อสนามบินนิดนึงนะคะ ขอบอกว่าที่สนามบินที่มัณฑะเลย์แห่งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำงานช้า ถ้าเกิดตกเครื่องขึ้นมาก็ต้องอยู่พม่าอีก1วันนะคะ ก็เดินดูบรรยากาศรวมๆของวัดนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดของพม่า ก็จะมีอาคารสำหรับเรียนพระธรรม แล้วก็มีอาคารสำหรับเป็นที่พักด้วยนะคะ วัดมหากันดายงค์ตั้งอยู่เมืองอมรปุระ ริมทะเลสาบตองตามัน ใกล้สะพานอูเบน ถ้าคุณผู้ชมมี plan ที่จะมาเที่ยวพม่า มาทำบุญ วัดมหากันดายงค์ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจในการทำบุญมากๆเลยค่ะ ไกด์บอกว่าใครสนใจที่จะร่วมทำบุญ ซื้ออาหารแห้งให้กับทางวัดนะคะ หรือว่าถ้าใครมีกำลังมากหน่อย จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการบวชพระสงฆ์หรือสามเณรน้อยนะคะ เพราะว่าบางครอบครัวนะคะ ก็ยากจนไม่มีเงินที่จะบวชนะคะ แต่ว่าสนใจอยากจะให้ลูกหลานนั้นได้เรียนธรรมะ ก็ได้ข้อตกลงว่าเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันตรงศาลานู้นนะคะ ถ้าบวชพระสงฆ์มันจะมีเรื่องเยอะหน่อยนะคะ ก็ต้องเป็นวัน แต่เรามีเวลาไม่พอเราก็บวชเป็นลูกแก้วกันนะคะ คุณผู้ชม บวชสามเณรน้อยค่ะ ที่เห็นคนกำลังยุ่งๆกันอยู่ เขาก็เตรียมอาหารเพลกันนะคะ คุณผู้ชม และที่สำคัญช่วงที่เราไปนะคะ เป็นช่วงของวันพระใหญ่ค่ะ ก็เลยจะยุ่งๆนิดนึง ในกรุ๊ปทัวร์ของเราก็จะมีคุณพี่สองท่านนะคะ ที่ร่วมบุญใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพบวช ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วนี้ก็คือจะเป็นสามเณรน้อยที่ใส่ชุดขาวๆนี่นะคะ
တောင်းတဲ့အတွက်စာယူတာလို့တောင်းတဲ့အတွက်တော့ဘုံမေးပါအမော စာလို့
มาเลยค่ะ I say
ဒါတွေကဒါလည်း
yeah
ဒါလည်း လူဝတ်တဲ့ဝန် တောက်တွေ ပါပြောတယ်နော်အဲ့တော့လိုက်ဆိုလိုက်
Monks are on the monastery here.
ท่องตามนะคะนี่เราจะถวายอนุโมทนาร่วมอนุโมทนากับ ทั้งสองเจ้า
สุขีဒီကာယုကောဘဝအဘိဝါဒနာစီလိသနေယံဝုဒ္ဓပจาယုနောจตารောဓမ္မာဝတ္တန္တိအာယုဝနောသုခံပလံจตารောဓမ္မာဝတ္တန္တိအာယုဝနောသုခံပလံจตารောဓမ္မာဝတ္တန္တိအာယုဝနောသုခံပလံသာဓု
สา ธุอนุโมทามิก็คืออันเนี้ยทาง ลูกแก้วก็จะนำปัจจัยนี้ไป ต่างหากนะคะแล้วก็จะไปทำพิธีบวชเริ่มบวชนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะถวาย กับข้าวค่ะอันนี้ส่วนรวมนะคะข้าวสารนะคะส่วนท่านไหนที่เขาทำบุญถวายที่เป็นกระสอบถือปัจจัยของตัวเองขึ้นมานะคะแล้วก็ ความใหญ่ ถวาย แต่พูดท่องตามนี้นะคะแล้วถึงจะเอาปัจจัยเนี้ยมารวมที่นี่นะคะ
တန်ခါတစ်ထောင်
ตรงนี้ค่ะเพราะว่าท่านจะรับด้วยตัวเองได้
လိုက် ဆိုတော့သံ ဃသ
ท่องตามค่ะสังฆสะเลยค่ะ
သံ ဃသ တေမ
เตมา
နိဗ္ဗာနသ
นิพพานัสสะ
ပจယော
ปัจจโย
ဟောတု
โหตุ
ဣမံ
อิมัง
ပုညဘာဂံ
ปุญญาบากัง
သဗ္ဗသတ္တနံ
สัพพะสัตตานัง
ပါဂျေမ
ปาเจมะ
သဗ္ဗေသတ္တာ
สัพเพสัตตา
သုခိတာ
สุขิตา
ဟောန္တု
โหตุ
သာ
สา
သာ
ส่วนคนอื่นๆก็ร่วมทำบุญคนละเล็กละน้อย ซื้ออาหารแห้งกันไปนะคะ ได้บุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ และนี่คือผู้ก่อตั้งวัดนี้นะคะ จากพระภิกษุสงฆ์สองรูปนะคะ แล้วก็มีคนมาบวชเพิ่มขึ้นเป็น 500 รูป จนปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นประมาณ 1,400 กว่ารูปขึ้นไปนะคะ คุณผู้ชม ทริปพม่าก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ วัดนี้เป็นวัดสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะนั่งรถไปที่สนามบินค่ะ ขอบอกว่าทริปนี้นะคะสนุกมากแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันเป็นทั่วหน้าเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ